กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเจาะเกม Channel คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเจาะหลังเกมนะครับอยากจะพูดถึงความรู้สึกหลังเกมกันหน่อยนะครับหลังจากที่อาร์เซนอลทำได้แค่เสมอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป2-2 โอ้โหก็ไม่รู้ว่ามีใครจะเซ็งสุดๆเหมือนผมกันบ้างนะครับเรียกว่าซีซั่นนี้เนี่ยอาร์เซนอลเสียไป4แต้มนะครับด้วยความผิดพลาดของตัวเองล้วนๆนะครับเกมแรกเนี่ยก็เสมอให้กับฟูลแลมไป2-2ทั้งที่เหลือผู้เล่นเนี่ย11 คนนะครับฟูลแลมเนี่ยเหลือแค่10 คนก็ยังปล่อยให้เขาตีเสมอได้นะครับส่วนเกมนี้โอ้โหต้องยอมรับจริงๆว่าผิดพลาดเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับง่ายๆเลยก็คือครึ่งแรกเนี่ยฝั่งเขาไม่ได้นะครับครึ่งหลังแรงหมดแล้วก็ตัวหลักของเราก็เจ็บด้วยทำให้ผลสุดท้ายเนี่ยลงเอยด้วยการเสมอกันไป2-2 เสีย4แต้มแบบไม่น่าเสียจริงๆนะครับเดี๋ยวค่อยๆไปไล่เรียงกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับคู่นี้แต่ก่อนอื่นเช่นเดิมนะครับฝากใครที่เข้ามายังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับหรือว่ากดไลค์กดแชร์ได้นะครับแค่นี้ก็เป็นกำลังใจที่มากมหาศาลสำหรับช่องเล็กๆช่องนี้แล้วล่ะครับ ขอเริ่มที่ตารางคะแนนล่าสุดก่อนเลยละกันนะครับหลังจากผ่านไป6เกมเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยังแข็งแกร่งสุดๆนะครับเป็นทีมเดียวที่ชนะได้ทั้ง6เกมนะครับมี18คะแนนอันดับ2เป็นลิเวอร์พูลนะครับ6เกมมี16คะแนนก็ตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่2คะแนนนะครับเรียกว่าตอนนี้พวกพี่ๆเขามาแล้วจริงๆนะครับอันดับ3เป็นไบรตันนะครับ6เกมมี15คะแนนส่วนอันดับ4เป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์6เกมมี14คะแนนอันดับ5เป็นอาร์เซนอล6เกมมี14คะแนนเช่นกันครับไปที่เกมนี้กันเลยดีกว่านะครับรายชื่อออกมาเนี่ยผมก็ลุ้นนะครับตอนแรกว่าผู้รักษาประตูเนี่ยจะเป็นใครนะครับสุดท้ายเนี่ยก็ยังเป็นดาวิดลายานะครับถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยมีโอกาสสูงมากๆแล้วนะครับที่ลายาเนี่ยจะเป็นมือหนึ่งของอาร์เซนอลแต่ก็ต้องดูไปอีกประมาณ 2-3 เกมนะครับว่าเมื่อเกมสำคัญเนี่ยอารอนแรมเดลเนี่ยจะกลับมาเป็นมือหนึ่งได้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่ายังกลับมาไม่ได้เนี่ยโอ้โหแน่นอนแล้วล่ะครับยังไงก็น่าจะเป็นลายาที่ยึดมือหนึ่งได้นะครับแผง back four นะครับก็ยังมาในชุดหลักของเรานะครับคู่เซนเตอร์เป็นวิลเลียมซาลิบาจับคู่กับกาเบรียลมากาเยสแบ็กซ้ายเนี่ยชินเชนโก้แบ็กขวาเบนไวท์กลาง3คนเป็นดิแคนไลท์มาตินโอเดกาและฟาบิโอวิเอล่าหน้า3คนเป็นบุกโยซาก้าเอ็ดดินเกเชียและกาเบรียลเชซุสซึ่งในรายชื่อนะครับที่มันแปลกไปคือไม่มีเรนโดทอสซาและจากข่าวเนี่ยคาดว่าเรนโดทอสซามีอาการบาดเจ็บอาจจะพัก2 week นะครับเรียกว่ากระทบมากๆนะครับสำหรับอาร์เซนอลในตอนนี้จริงๆนะครับบทสรุปของเกมนี้เนี่ยผมสรุปได้แบบสั้นๆมากๆเลยนะครับอย่างที่บอกไปต้นคลิปนั่นคือครึ่งแรกเนี่ยฝั่งเขาไม่ได้นะครับแล้วก็ครึ่งหลังหมดแรงผลมันก็เลยออกมา2-2นะครับเกมนี้เนี่ยบอกตรงว่าเป็นความผิดพลาดล้วนๆนะครับจากที่อาร์เซนอลเนี่ยควรจะฝังสเปอร์ได้ตั้งแต่ครึ่งแรกแต่เพราะความเฉียบคมเนี่ยไม่พอนะครับสุดท้ายเนี่ยพอครึ่งหลังเนี่ยมีทั้งอาการบาดเจ็บแล้วก็แรงที่สู้สเปอร์ไม่ได้นะครับมันก็เลยทำให้สเปอร์เนี่ยกลับมาแล้วก็ตีเสมออาร์เซนอลได้นะครับภาพรวมหลังเกมนะครับเกมนี้เนี่ยสถิติหลังเกมเนี่ยการครองบอลอาร์เซนอลครองบอลน้อยกว่านะครับ 46.5% ส่วนสเปอร์เนี่ย 3.5% โอกาสยิงเนี่ยเรียกว่าแทบจะเท่ากันเลยนะครับอาร์เซนอลเนี่ย 13 ครั้งเข้ากรอบ 6 ครั้ง ส่วนสเปอร์เนี่ย 13 ครั้งเข้ากรอบ 5 ครั้ง แล้วก็พวกการ touch บอล pass บอลเนี่ยเรียกว่าสเปอร์เนี่ยสูงกว่านะครับที่สูงกว่าเนี่ยจริงๆมาสูงกว่าในครึ่งหลังนะครับเพราะว่ารูปเกมในครึ่งแรกเนี่ยต้องบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยดีกว่าค่อนข้างชัดนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะยิงเนี่ยเรียกว่าเน่งๆเนี่ยอย่างน้อย 2 ลูกที่ต้องได้นะครับหนึ่งในนั้นคือลูกของกาเบรียลเจซุสส่วนลูกของเอ็ดดี้ เอ็นเกเทียที่กองหลังสเปอร์พลาดเนี่ยลูกนี้ก็ควรจ่ายให้กับฟาบิโอเวล่ามากๆแต่ก็ดันยิงเองไปซะอีกนะครับโอ้โหเรียกว่าเกมนี้เนี่ยหนักมากๆนะครับสำหรับเอ็นเกเทียส่วนครึ่งหลังนะครับอย่างที่บอกว่าเมื่อดีแคนไลท์เนี่ยมีอาการบาดเจ็บนะครับและจุดเปลี่ยนสำคัญมากๆนั่นคือการส่งจอร์จินโญ่และคายอาเวตลงมาโอ้โหเรียกว่าแทบจะเป็นอีกทีมหนึ่งไปเลยนะครับอาร์เซนอลเนี่ยอย่างที่เราเคยเห็นมานะครับเมื่อก่อนเนี่ยอาร์เซนอลจะเล่นระบบ 4-2-3-1 นะครับโดยที่มีโทมัสปาเตยืนคู่กับกรานิตชาก้าแต่หลังจากที่ได้ดีแคนไลท์เข้ามาเนี่ยสามารถเล่นเป็น 4-3-3 นะครับแล้วก็ใส่ตัวรุกตรงกลางเนี่ย2คนแต่ดีแคนไลท์เนี่ยสามารถรับจบได้คนเดียวนะครับมันก็เลยทำให้เกมเนี่ยไหลลื่นแต่ทีนี้พอเป็นจอร์จินโญ่นะครับลงมากับคายอาเวนเนี่ยจอร์จินโญ่ไม่สามารถทำหน้าที่ทดแทนตำแหน่งของดีแคนไลท์ได้นะครับทำให้เกมครึ่งหลังเนี่ยเรียกว่าสู้สเปอร์ไม่ได้จริงๆนะครับความจริงเนี่ยถ้าอาร์เซนอลนะครับได้ประตูนำจากจุดโทษแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าอาร์เซนอลเนี่ยสามารถรักษาสกอร์ได้นะครับอาจจะสู้แดนกลางไม่ได้เนี่ยแต่ถ้าจอร์จินโญ่ไม่พลาดนะครับเรียกว่าไปแจกแบบ พลาดแล้วพลาดอีกนะครับแล้วลูกแบบนี้เนี่ยเกิดกับจอร์จินโญ่เนี่ยหลายครั้งมากๆนะครับมันไม่ใช่บทเรียนแล้วนะครับมันอาจจะเป็น skill ติดตัวของจอร์จินโญ่ไปแล้วก็ได้นะครับในเรื่องแบบนี้เนี่ยถึงยังไงนะครับถ้าสมมุติว่าจอร์จินโญ่ไม่พลาดเนี่ยแล้วอาร์เซนอลลงมาตั้งรับเนี่ยผมเชื่อว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะสามารถรักษาสกอร์ได้นะครับเพราะว่าถ้าสเปอร์เนี่ยเปิดเกมรุกเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะเจาะกองหลังอาร์เซนอลได้นะครับถ้าอาร์เซนอลเนี่ยลงไปแพ็กกันจริงๆแต่พอมันเสียเร็วนะครับเป็นตีเสมอ 2-2 เนี่ยอาร์เซนอลก็จำเป็นจะต้องเปิดเกมรุกอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็แรงที่มันสู้สเปอร์ไม่ได้เนี่ยมันก็เลยทำให้สเปอร์เนี่ยเริ่มที่จะต่อบอลแล้วก็ค่อยๆดูดีขึ้นมากว่าอาร์เซนอลนะครับจนสุดท้ายเนี่ยก็เสมอกันไป2-2นะครับเรียกว่าเป็นความผิดพลาดของอาร์เซนอลจริงๆนะครับผิดพลาดที่ยิงประตูไม่ได้ทั้งที่กองหลังเขาแจกให้นะครับแล้วก็มาผิดพลาดที่แจกให้เขาด้วยแล้วเขาก็ลงโทษได้นะครับโอ้โหมันเซ็งสุดๆจริงๆนะครับสำหรับเกมนี้ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับขอไปพูดถึงนักเตะหลังเกมกันบ้างนะครับคนแรกที่ผมเซ็งมากๆนั่นคือเอ็ดดี้ เอ็นเกเทียในเกมนี้นะครับรู้สึกได้เลยว่ามันจำเป็นต้องซื้อกองหน้าคนใหม่จริงๆเอ็นเคเทียนี่แบบไม่ไหวมากๆนะครับไม่ pressing แล้วก็มีจังหวะหนึ่งที่กองหลังของสเปอร์เนี่ยจ่ายพลาดแต่ดันเลือกยิงเองอีกนะครับทั้งที่ฟลาบิโอเวล่าเนี่ยก็เติมขึ้นมาพื้นที่ว่างแล้วนะครับแล้วในเกมเนี่ยมันมีหลายจังหวะมากๆที่โอเดกาเนี่ยวิ่ง press เข้าไปนะครับนำ press ไปเรียบร้อยแต่เอ็นเคเทียเนี่ยก็ยืนเฉยนะครับไม่เข้าไป press ด้วยแต่บางจังหวะเนี่ยอยู่ๆเขาก็วิ่งเข้าไปแล้วสไลด์แบบเหมือนวิ่งเข้าไป press นะครับแต่ press แบบดื้อๆไม่มีอะไรเลยนะครับไปสไลด์ประตูเขาโดนใบเหลืองซะอีกนะครับคือการ press นะครับดูง่ายๆเลยถ้าคนที่เขา press เป็นนะครับเวลาเข้าไป press เนี่ยมันจะทำให้คู่แข่งเนี่ยออกบอลยากหรือไม่ก็แย่งบอลได้เลยนะครับไม่ใช่ว่า วิ่งเข้าไปแล้วแค่พอถึงตัวคู่แข่งแล้วคู่แข่งก็จ่ายง่ายๆออกมานะครับดูกาเบรียลเจซุสเนี่ยสามารถแย่งบอลมาจากเมดิสันได้นะครับแล้วก็ลูกนี้เนี่ยมันน่าเสียดายมากๆถ้าเชซุสเนี่ยยิงเข้าไป2-0เนี่ยผมคิดว่ายังไงเกมนี้อาร์เซนอลก็ชนะแน่นอนนะครับแต่โอ้โหมันไม่รู้จะพูดยังไงนะครับลูกอย่างนี้ยังไงมันก็ต้องเข้าแต่ยิงข้ามคานไปอีกแต่ก็โอเคนะครับมันเป็นความขยันของเชซุสที่ไป press มาได้กลับมาที่เอ็นเกเทียนะครับอย่างที่บอกว่าเอ็นเกเทียในเกมนี้เนี่ยแบบมันดูยังไงก็มันไม่เข้าจริงๆนะครับกับระบบการ press ของอาร์เซนอลเนี่ยมันอาจจะมีช่วยได้บ้างนะครับในการไปยืนบังไว้นะครับแต่ว่าถ้าเราพูดถึงโครงสร้างจริงๆของอาร์เซนอลเนี่ยเอ็นเกเทียก็ยังไม่สามารถที่จะยืนระยะให้กับอาร์เซนอลได้นะครับมันจำเป็นมากๆที่จะต้องหากองหน้าที่คมกว่านี้เข้ามาคนต่อไปนะครับแน่นอนว่าเป็นจอร์จินโญ่โอ้โหลงมาแล้วก็แจกแบบไม่น่าแจกจริงๆนะครับแต่ก็มันพลาดไปแล้วนะครับก็ถือว่า หวังว่าครั้งหน้าจะไม่มีอีกแล้วกันนะครับสำหรับพี่จอแต่ผมก็รู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็ต้องเกิดอีกนะครับเพราะว่าเราได้เห็นลูกแบบนี้จากจอร์จินโญ่เนี่ยหลายครั้งแล้วนะครับแล้วถ้ามิเกลเตต้าเนี่ยจะให้จอร์จินโญ่ลงสนามนะครับก็อยากจะให้ปรับมาเล่นเป็น 4-2-3-1 เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าระบบ 4-3-3 เนี่ยบอกได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยนอกจากดีแคลนไรท์เนี่ยไม่มีใครที่สามารถยืนตรงนั้นแล้วก็เอาอยู่ทุกอย่างได้นะครับแม้แต่โทมัสปาเตเนี่ยหายเจ็บกลับมาเนี่ยผมก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าปาเตเนี่ยจะทำได้แบบดีแคลนไรท์หรือเปล่านะครับแล้วดีแคลนไรท์เจ็บไปเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากๆนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปอีกทีนึงนะครับว่ามีใครเจ็บกันบ้างในตอนนี้ส่วนคนที่ผมคิดว่าทำได้ดีในเกมนี้นะครับคนแรกคือบุกโยซาก้าที่สร้างความแตกต่างได้นะครับทั้งลูกแรกแล้วก็ลูกที่2ก็ยิงเข้าไปนะครับเป็นลูกจุดโทษในเกมเนี่ยก็พยายามที่จะสร้างสรรค์เกมนะครับอีกคนนึงคือกาเบรียลเจซุสนะครับผมรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยเจซุสเล่นได้ดีมากๆแล้วไม่เข้าใจมากๆนะครับว่าทำไมเอ็ดดี้ เอ็นเกเทียเนี่ยอยู่จนจบเกมนะครับแต่เจซุสเนี่ยโดนเปลี่ยนออกซึ่งตรงนี้หาเหตุผลไม่ได้จริงๆนะครับว่าเกเทียเนี่ยอยู่ถึงจบเกมได้ยังไงนะครับจริงๆเนี่ยควรเปลี่ยนเอ็นเกเทียออกไปมากกว่านะครับหรือไม่ก็ถ้าไม่เปลี่ยนเอ็นเกเทียก็ไม่ควรเปลี่ยนกาเบรียลเจซุสนะครับแต่มาเปลี่ยนเจซุสแล้วปล่อยเอ็นเกเทียอยู่ในสนามนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเจซุสเนี่ยหมดแรงก็ได้หมดแรงก็เพราะว่าวิ่งเยอะไงครับแต่เอ็นเกเทียเนี่ยแรงยังเหลือก็เพราะว่าไม่ค่อยวิ่งแต่ก็ต้องยอมรับว่าหลายๆคนเนี่ยเล่นผิดฟอร์มจริงๆนะครับไม่ใช่แค่เอ็นเกเทียหรือว่าคนอื่นๆนะครับแม้แต่กองหลังอย่างวิลเลียมซาลิบาเบนไวท์นี่ก็ฟอร์ม drop ลงไปมากนะครับในเกมนี้ชินเชนโก้ก็ดูจะเงียบๆไปเหมือนกันนะครับเรียกได้ว่า drop ไปทั้งทีมนะครับมันก็โอเคนะครับผลจบ2-2ก็ถือว่าได้1แต้มไปแล้วกันนะครับในเกมนี้อย่างที่บอกว่าตอนนี้นะครับเรามีปัญหาใหญ่มากๆนั่นคือตัวผู้เล่นบาดเจ็บแล้วก็ถ้าดูรายชื่อนะตอนนี้นะครับต้องบอกว่าโอ้โหมีแต่ตัวหลักแล้วก็สำคัญสำคัญทั้งนั้นนะครับ เริ่มที่คนแรกยูเลียนทิมเบอร์นะครับเพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วพักไป 5 เดือน โทมัสปาเตอีก 1 เดือนนะครับ 1 เดือนนี่4 week เลยกาเบรียลมาติเนลลี่ 1-2 week นะครับก็ยังไม่แน่ว่า week หน้าจะกลับมาได้หรือเปล่าเรนโดทอสซา2 week นะครับแน่นอนดีแคนไลท์เนี่ยยังไม่รู้นะครับต้องรอสแกน ส่วนบุกโยซาก้าก็เช่นกันที่มีอาการบาดเจ็บในช่วงท้ายเกม ซึ่งในนี้นะครับคนที่ผมเป็นห่วงมากที่สุดนั่นคือดีแคนไลท์เพราะระบบนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่านอกจากดีแคนไลท์ในตอนนี้เนี่ยมันยากมากๆที่จะหาคนมาแทนนะครับและแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยเรามีแค่จอร์จินโญ่เท่านั้นที่เล่นเป็นเบอร์ 6 ได้ และถ้าเป็นจอร์จินโญ่เนี่ยมันไม่สามารถเล่นระบบเดิมได้แน่นอนนะครับมิเกลเตต้าเนี่ยต้องปรับให้จอร์จินโญ่เนี่ยยืนคู่กับมิดฟิลด์อีกคนนึงเท่านั้นนะครับก็หวังว่าตัวเจ็บนะครับจะรีบทยอยแล้วก็กลับมาเร็วๆนะครับอีกหนึ่งอย่างนะครับที่สำคัญมากๆอาร์เซนอลในตอนนี้นะครับมีโปรแกรมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยมันก็เลยส่งผลอย่างชัดเจนนะครับในการเล่นพรีเมียร์ลีกซึ่งตรงนี้เนี่ยมิเกลเตต้าต้องหา balance ให้ได้นะครับว่าเวลาไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยกลับมากลางสัปดาห์นะครับสุดสัปดาห์เนี่ยต้องมาเล่นพรีเมียร์ลีกมันต้องเก็บแรงยังไงนะครับแล้วก็หมุนเวียนนักเตะยังไง นี่แค่เกมแรกนะครับแล้วกลับมาเล่นในลีกเนี่ยโอ้โหผลกระทบเนี่ยมันเยอะแยะมากนะครับทั้งตัวเจ็บนะครับพละกำลังที่หายไปอย่างชัดเจนนะครับซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่ผู้จัดการทีมเนี่ยต้อง จัดการมันให้ได้นะครับคุณจะใช้วิธีในการ rotation หรือว่าเก็บแรงในการเล่นหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ ที่สำคัญคือต้องทำให้นักเตะเนี่ยสามารถยืนระยะได้ไม่มีอาการบาดเจ็บ แล้วก็สามารถมีพละกำลังในการเล่นต่อเนื่องได้นะครับอันนี้เป็นจุดสำคัญที่สุดของทีมใหญ่แล้วก็ทีมที่ลุ้นแชมป์ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเกมนี้นะครับ รู้สึกเซ็งหรือเปล่านะครับ ถ้ารู้สึกเซ็งก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ